กระแสแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางส่วนครับ กับประโยคที่ว่า พอเถอะเดยองไปซื้อรูเบนเนเวสดีกว่ากำลังคิดกันมากครับ เพราะความเป็นจริงเนี่ยรูเบนเนเวสเป็นนักเตะที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากได้มากที่สุดมาตลอด 3 ปีที่ผ่านมาครับ ถ้าจะถามใจเอริกเทนฮากว่าทำไมณเวลานี้เนี่ยเขาถึงเลือกรอเฟรงกี้เดยองและถึงยังไม่ยื่นซื้อรูเบนเนเวสบางทีอาจจะมีความแตกต่างระหว่างนักเตะ 2 คนนี้ติดตามได้จากคลิปนี้ครับ ผีจับยัดสนับสนุนโดย A Team House เนรมิตบ้านมีดีไซน์ในราคาที่จับต้องได้ พิเศษทำนัดกับ A Team House จะแจ้ง Code ดูบอลกับแนทรับฟรีส่วนลดค่ามัดจำ 10,000 บาท A Team House แบบบ้านตามฝัน งบสร้างตามคุณ สนใจคลิกที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ผีจับยัดนะครับ จัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบี้กันไปเลยครับ เพียงแค่ประเด็นเดียวนะครับ และนี่คือ EP ที่ 57 แล้วนะครับ แน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยปัญหาที่แฟนบอลยูไนเต็ดรู้กันอยู่ครับ โอเค ตามข่าวล่าสุดเนี่ยมาซิยาลเจ็บนะฮะ ไม่น่าจะลงเล่นในเกมเจอกับไบรตันได้ เอาละนี่คือปัญหาระยะสั้น แต่ปัญหาระยะยาวครับ มันก็คือเรื่องราวของมิดฟิลด์ตัวเซตบอลมิดฟิลด์ตัวต่ำสุดที่ว่าคุณจะเรียกกันแบบไหนนะครับยูไนเต็ดต้องการตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ต้นตลาดครับ แต่มาจนถึงตอนนี้ ก็ยังไม่ได้ใครมาร่วมทีมสักทีหนึ่งนะครับ แน่นอนครับชื่อของเฟรงกี้ เดยอง กลายเป็นมหากาพย์ที่ยืดยาวมากๆ ถ้านับจากวันแรกที่มีข่าวเนี่ยประมาณสักวันที่ 11 พฤษภาคม ตอนนี้จะ 3 เดือนแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่าเดยองก็ยังไม่มาจนกระทั่งเข้าใจในหมู่แฟนบอลยูไนเต็ดที่จริงๆเนี่ย พวกเขาบางส่วนนะครับ หรือว่าครึ่งหนึ่งเลย หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยก็ได้ ก็จะชื่นชอบมิดฟิลด์คนหนึ่งนะครับที่สังกัดวูฟแฮมตันนะฮะที่โอเคละเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำได้เหมือนกันนะครับ มีการออกบอลที่ดี ยิงไกลได้เฉียบคมนะครับ คนคนนั้นก็คือรูเบนเนเวส ก็เลยมีกระแสบอกว่า เอ้ย ไม่ต้องแล้วแฟรงกี้เดยองอะไปจัดรูเบนเนเวสมาเลยจบเลยมันเลยเป็นใช้คำว่าวิธีคิดของแฟนบอลบางส่วนที่เห็นตรงกันในเรื่องนี้ แต่ว่าดูบอลกับแนทแล้วก็ผีจับยัดก็สงสัยแล้วครับว่า เอ๊ะทำไมนะทำไมมีแต่แฟนบอลนะครับ อย่างพวกเราบางส่วนเนี่ยที่เฮ้ยเชียร์ให้เทนฮากเนี่ยไปซื้อรูเบนเนเวส ซึ่งจริงๆเนี่ยความเป็นจริงนะฮะไม่ได้เชียร์ให้ซื้อเนเวสเนี่ยตั้งแต่ในยุคของเอริกเทนฮากยุคนี้นะครับคือเราเชียร์ให้ซื้อเนเวสกันตั้งแต่ยุคโซชายุคลังนิก คือตลอด 3 ปีเนี่ยถ้าจะบอกว่ามีนักเตะคนไหน เป็นนักเตะ popular vote ที่แฟนบอลอยากให้ซื้อที่สุดเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องเป็นรูเบนเนเวสแต่คำถามก็คือ เอาตรงๆนะตั้งแต่ยุคโซชา ยุครังนิกมาจนถึงเนี่ย3โค้ชเนี่ยมันมีแต่ความสนใจแบบไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมากมายอะครับ ไม่เคยยื่นข้อเสนอไปนะคือยูไนเต็ดอาจจะมีสอบถามไปคร่าวๆแต่ความจริงจัง กับการคว้ารูเบนเนเวสนั้นไม่มีเลย หรือแม้กระทั่ง สถานการณ์ที่เฟรงกี้เดยองเนี่ยตอนนี้มันยังสูญญากาศ ก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่สถานการณ์แบบนี้กับช่วงเวลาที่ มันถอยหลังลงเรื่อยๆนับถอยหลังเรื่อยๆในตลาดซื้อขายเนี่ย แฟนๆก็เชียร์ว่าเฮ้ยงั้นเรามองไปถึง การไปหาตัวเลือกรองทิ้งเดยองไปเลยแล้วก็ไปเอาตัวเลือกรองอย่างเนเวส คลิปนี้เราจะพยายามไปมองในมุมของเทนฮากบ้างครับ หรือพยายามจะหาคำตอบหาเหตุผลว่า แล้วทำไมณตอนนี้เอริกเทนฮากยังรอเฟรงกี้เดยอง แล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปหารูเบนเนเวสครับทีนี้มาพูดถึงความแตกต่าง ระหว่างเดยองกับเนเวสกันบ้างนะครับซึ่งก็ต้องย้อนไปพูดถึงพื้นเพหรือว่ารากฐานฟุตบอลที่ เดยองกับเนเวสเรียนรู้มาต่างกันคือโตมาคนละแบบกันนะครับถ้าพูดถึงฟุตบอลสไตล์โปรตุเกสเนี่ยนะครับจากข้อมูลที่ได้นะครับจากที่เราดูฟุตบอลโปรตุเกสมา เราเห็นกันง่ายๆแหละครับว่านักเตะโปรตุเกส จะมีทักษะเฉพาะตัวที่สูงมากเพราะว่าฟุตบอลโปรตุเกสถูกฝึกมาแบบนั้นแล้วก็มีรากฐานนะครับความเข้าใจต่างๆเนี่ยมันมาจากฟุตบอลสไตล์ลาตินอเมริกันหรือจะบอกว่าสไตล์ของฟุตบอลบราซิเลียนก็ได้เพราะว่าทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่า นักเตะ บราซิลนะครับคนบราซิลเนี่ยพูดภาษา โปรตุเกสฉะนั้นเนี่ยคือ2ชาตินี้มันมีความเชื่อมกันอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นนักเตะโปรตุเกส จะถูกฝึกมาหนักมากๆนะครับกับการ เน้นการครองบอลนะครับแล้วก็เน้นการจ่ายบอลเน้นเรื่องของทักษะตอนที่มีบอลมากที่สุดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ฟุตบอลโปรตุเกสถูกฝึกมานะครับในลักษณะนี้ ซึ่ง ถ้าให้ผม อธิบายในมุมของตัวผมเองนะครับให้เข้าใจง่ายๆมันก็คงจะเหมือนกับ เน้นเรื่องทักษะเน้นการครองเกม เน้นการจ่ายบอล นะครับแล้วก็เน้นการทำประตูนี่คือฟุตบอลโปรตุเกส แบบคร่าวๆนะครับแล้วก็ รูเบนเนเวสก็โตมาจาก FC ปอร์โตนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาอยู่กับวูฟแฮมตันขณะที่แฟรงกี้เดยองครับถูกฝึกมานะครับด้วย โรงเรียนฟุตบอลของ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอันนี้คือหลักๆเลยนะครับของเดยอง แน่นอนครับฟุตบอลสไตล์อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมฟุตบอลสไตล์ของโยฮันครอยฟ์ ถูกฝึกมาในรูปแบบของ Total Football Total Football มีอะไรมากกว่าแค่การครองบอล นะครับจ่ายบอล แล้วก็ทำประตู Total Football แน่นอนแล้วครับมันก็หมายถึงการที่ ผู้เล่นแต่ละคนนั้นจะต้องสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งสลับสับเปลี่ยนบทบาทสามารถเล่นแทนซึ่งกันและกันได้ บางจังหวะ ที่ปกติเพื่อนอีกคนนึงทำแบบนี้ได้ คุณก็ต้องทำได้เหมือนกัน บางจังหวะที่เพื่อนอีกคนมาประจำตำแหน่งนี้ คุณก็ต้องไปประจำตำแหน่งแทนเพื่อน ได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกทั้ง ถ้าพูดถึงการเล่นฟุตบอลสไตล์ Ajax สิ่งนี้ที่เราจะเห็น นะครับ อย่างเช่นดอนนี่ฟันเดอร์เบกเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ย คือผู้เล่นของ Ajax จะใช้ การเคลื่อนที่ ให้แล้วไป ให้แล้วไปนะครับ คือเวลาที่แต่ละคนจะใช้อยู่กับบอลเนี่ย มันน้อยมาก นะครับ จับปุ๊บให้เพื่อนฝากบอลเพื่อนแล้วไปอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งไปรับบอลนะครับ ให้เคลื่อนที่ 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 และจุดสำคัญคือแต่ละคนเนี่ยจะต้องมีเวลาอยู่กับบอลน้อยมากๆ ฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่า ทำไมนักเตะของ Ajax เขาคิดเร็วทำเร็วนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเขาเคยชินกับการโดนบีบ หรือว่าโดนกดดันจากผู้เล่นคู่ต่อสู้ เขาต้องรู้ว่าโอเค ถ้าโดนบีบมา เฮ้ย เพื่อนว่างอยู่นะ ต้องพร้อมจ่าย หรือถ้ามันไปไม่ได้จริง คุณต้องกล้าที่จะ ฝ่าไปด้วยตัวเอง หรือว่าพลิกไปด้วยตัวเองครับ จุดที่แตกต่างนะครับ ระหว่างแฟรงกี้เดยองกับรูเบนเนเวส อยู่ที่ ความเร็วครับ ความเร็วในการเอาตัวรอด แฟรงกี้เดยองมีคุณสมบัติของ การแก้ pressing ด้วยตัวเองที่ดีมาก ภาษาอังกฤษจะมีคำว่า press resistance นะครับ หรือว่าเป็นคนที่แก้ pressing ได้เก่ง ป้องกันการโดนบีบ pressing ได้เก่ง แต่ นักวิเคราะห์นะครับ ชื่อดังอย่าง Tifo Football ก็พูดถึงจุดอ่อนของรูเบนเนเวสเหมือนกันว่า เขาไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็ว เขาไม่ใช่นักเตะที่ คล่องแคล่วว่องไวมากนัก ฉะนั้น นี่คือจุดสำคัญนะครับ เป็นจุดที่แตกต่างระหว่าง เฟรงกี้เดยองกับรูเบนเนเวส โอเค อาจจะออกบอลยาวๆได้เหมือนกัน อาจจะมีการสร้างเกมระยะไกลได้เหมือนกัน อาจจะคุมจังหวะช้าเร็วได้เหมือนกัน แต่จุดที่แตกต่างคือสไตล์ฟุตบอลที่โตมาคนละแบบ และเฟรงกี้เดยองจะสามารถสลับบทบาทกับเพื่อน จะสามารถคิดเร็วทำเร็ว จะสามารถจ่ายบอลให้แล้วไปตามสไตล์ของเอริกเทนฮากที่ เขาก็ มีปรัชญาฟุตบอลแบบนี้นะครับ คิดเร็วแล้วก็อาจจะทำได้เร็วกว่ารูเบนเนเวสครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ผมมีสถิติมาฝากจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็เอาละนะฮะ ต้องมีข้อมูลมีตัวเลขให้คลิปนี้นะครับ อย่างน้อย ดูเหมือนว่าผมทำการบ้านมาเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ จาก WhoScored ครับ เอาตัวเลขในการเล่นเกมรับเกมรุกและการจ่ายบอลระหว่างเนเวสกับเดยองมาฝากกัน นะครับ มาดูการเล่นเกมรับก่อน ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ารูเบนเนเวสฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำ ส่วนเฟรงกี้เดยองเนี่ยจะขยับไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางหรือว่าเบอร์ 8 มากกว่านะครับ ฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของเกมรับเนี่ย สถิติในการเล่นเกมรับของเนเวสนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสกัดบอลตัดบอล ก็จะมีมากกว่าเฟรงกี้เดยองนะครับแต่ว่าจุดที่ เท่ากันเลยครับก็คือการตัดฟาวล์ นะครับจุดนี้คือเท่ากันคือถ้าคู่ต่อสู้มาแล้วเฮ้ยมันหยุดไม่อยู่ก็ต้องตัดฟาวล์ ให้ได้นะครับ เนเวสทำได้ดีกว่าในเรื่องของเกมรับ เล็กน้อยครับไม่เยอะเท่าไหร่แต่ทีนี้มาพูดถึงบทบาทของเกมรุกกันบ้างซึ่งก็ต้องบอกว่าเฟรงกี้เดยองก็ไม่ใช่นักเตะที่โดดเด่นในเรื่องของเกมรับอยู่แล้วนะครับมาดูในเรื่องของเกมรุก โดยรวมนะครับ เฟรงกี้เดยองมีสถิติในการจ่าย key pass หรือว่าการจ่ายบอลสำคัญ ที่ดีกว่านะครับหรือว่าการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้นะครับ DRB นะฮะ อันนี้จะเห็นเลยว่าเฟรงกี้เดยองสามารถเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ได้มากกว่ารูเบนเนเวสถึง2เท่าด้วยกันครับ นี่คือจุดที่สำคัญมากแล้วก็เฟรงกี้เดยองนะครับสามารถที่จะ เรียกฟาวล์จากคู่ต่อสู้ได้มากกว่ารูเบนเนเวสนะครับฉะนั้นก็จะตอบโจทย์กับสิ่งที่เราคุยกันมาเมื่อสักครู่ก็คือว่า ความคล่องตัวการแก้ press การเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันเนี่ย เฟรงกี้เดยองมีจุดนี้แหละครับจุดสำคัญที่เฟรงกี้เดยองจะทำได้ดีกว่ารูเบนเนเวสเหนือกว่ารูเบนเนเวสนะครับขณะที่การจ่ายบอลโดยรวม นะครับ ก็จะไปที่เฟรงกี้เดยองที่ทำได้ ดีกว่าในเรื่องของการจ่ายบอลสำเร็จถึง 91.3% นะครับขณะที่การ จ่ายบอลเฉลี่ยต่อเกมนะครับรูเบนเนเวสก็จะเยอะกว่าหน่อยแล้วก็อย่างที่ เราคุยกันไปจาก เมื่อสักครู่นี้นะครับการจ่าย key pass หรือว่าการจ่ายบอลสำคัญที่ก่อให้เกิดจังหวะจบสกอร์หรือว่าการทำ assist เนี่ยเฟรงกี้เดยองก็ทำได้ดีกว่านะครับจริงๆเนี่ย ตัวเลขตรงนี้อาจจะเอามา เปรียบเทียบกันได้ไม่ตรงสักเท่าไหร่เพราะว่า ทั้งสองคนเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยืนอยู่ในบทบาทที่ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามมันก็แสดงให้เห็นถึงจุด เด่นของเดยองที่ ทำได้ดีกว่าเนเวสก็คือ การเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้การแก้ press นะครับและการจ่ายบอลที่มันถึงพริกถึงขิงส่วนรูเบนเนเวสกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวต่ำก็จะมีสถิติในการเล่นเกมรับตัดเกมนะครับได้ดีกว่าที่เฟรงกี้เดยองทำครับซึ่งถ้าจะมาพูดถึงจุดอ่อนของทั้งสองคนนะครับในมุมของ การหาข้อมูลเบื้องต้นแล้วกันครับ เฟรงกี้เดยองเนี่ยจุดอ่อนน่าจะอยู่ที่เรื่องของลูกกลางอากาศคือเดยองสามารถที่จะ take ตัวโหม่งสกัดบอลได้ครับแต่ว่า เขาก็จะทำมันได้ไม่ดีเท่ากับเซนเตอร์แบ็กหรือว่ามิดฟิลด์ ตัวรับนะครับที่รูปร่างสูงใหญ่กว่าอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆเอาความเคยชินของแฟนบอลยูไนเต็ดแล้วกันอย่างเนมันยามาติชเนี่ยก็จะมีสถิติในการเล่นลูกกลางอากาศที่ดีกว่าเฟรงกี้เดยองนะครับขณะที่จุดอ่อนของรูเบนเนเวส นักวิเคราะห์ก็ให้ข้อมูลมาแล้วนะครับจากทีโฟฟุตบอล คือเนเวสไม่ใช่นักเตะที่ไว คล่องนะครับคำว่าไวกับคล่องหมายถึงอะไรนะครับบางทีเจอคู่ต่อสู้บีบก็มีโอกาสเสียบอลนะหรือไม่จังหวะเสียบสกัดเข้าหาคู่ต่อสู้บางทีก็ช้าเกินไปเสียฟาวหรือว่าเข้าพรวดก็มีให้เห็นเหมือนกันคือการอ่านเกมนะครับหรือว่า ความสมองไวเท้าไวอะไรแบบนี้อันนี้คือจุดที่เฟรงกี้เดยองจะทำได้ดีกว่าแล้วก็การให้บอลสั้นชิ่งปุ้งปุ้งปังปังเนี่ยนี่คือจุดที่เดยองจะทำได้ดีกว่าฉะนั้น ก็ทั้งสองคนก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งคนละแบบกันนะครับเดยองก็จะเป็นเรื่องของสรีระที่ผมไม่ได้บอกว่าเขาอ่อนแอนะแต่ว่าถ้าพูดถึงการปะทะ ชนปุ้งเนี่ยมันไม่ใช่จุดแข็งของเดยอง นะครับแต่เขาก็จะมีความว่องไวและการอ่านเกมที่เร็วมาทดแทน นะครับส่วนเนเวสแม้ว่า เขาอาจจะไม่ได้เร็วมากนักแต่ว่าการออกบอลของเขาทุกครั้งเนี่ย มันค่อนข้างจะเฉียบคมการจ่ายบอลยาวๆเนี่ยนะครับนี่คือจุดเด่นของรูเบนเนเวสเช่นเดียวกับสิ่งที่แฟนบอลยูไนเต็ดชื่นชอบนะครับซึ่งก็คือการยิงไกลนั่นเองครับส่วนถ้าถามว่าแล้วทำไมเอริกเทนฮากถึงยังต้องยึดมั่นเฝ้ารอแต่กับเฟรงกี้เดยองครับทั้งที่จริงๆสถานการณ์ในดีลนั้น ตัวนักเตะณเวลานี้นะครับจากที่อัดคลิปอยู่เนี่ยวันที่5สิงหาคมนะฮะและคลิปน่าจะ on ในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ย ทำไม นะครับนักเตะก็ยังอยากอยู่กับบาร์ซ่าณเวลานี้นะครับตามข่าวนะ หรือแม้แต่เชลซีที่เข้ามาแจมแล้วนะครับแต่ว่าทำไมเทนฮากถึงยังรอ เฟรงกี้เดยองนะครับ สาเหตุก็คงจะด้วยฟังก์ชันการใช้งานแหละครับในแผนของเทนฮากครับการสร้างเกมจากแผงหลังนะครับบิวเกมขึ้นไป คุณต้องการมิดฟิลด์ตัวเซตบอลที่ สามารถจะเข้าถึง และเป็นตัวที่ support คู่เซนเตอร์ได้เร็วมากคือเป็นตัวที่รับบอลจากเซนเตอร์ได้เร็วและไวครับ แล้วก็ เวลา กองหลังเราอะ หรือว่าประตูเราอะจะเซตบอลจากแดนตัวเองใช่ไหมคู่ต่อสู้ก็จะเข้ามาบีบ pressing นะครับหรือว่าจะเข้ามา mark ตัวที่ มีโอกาสที่จะรับบอลต่อจากเซนเตอร์ผมพูดเข้าใจยากไหมแต่ก็จะพยายามอธิบายนะครับสมมติเซนเตอร์ได้บอลปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะมีตัวของเราอีกคนน่ะ drop ต่ำมารับบอล นะครับซึ่ง มิดฟิลด์คู่ต่อสู้ก็จะตามมา mark ไอตัวที่จะรอรับบอลเนี่ยแต่ว่า นักเตะที่คล่องไวแล้วก็เร็วครับเขาก็จะพยายามขยับหนีปึ๊บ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 แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เขาก็จะมีช่องนิดเดียวครับที่จะรับบอลจากเซนเตอร์มาได้นะครับหรือแม้แต่คุณสมบัติของการแก้ pressing จุดที่สำคัญอีกอย่างคือ เวลา บอลของเทนฮากบุกเนี่ย เขาจะรับในแดนบนนะครับ รับในแดนบนหมายถึงว่า คุณดันขึ้นไปบางทีหมดเลย แล้วเวลาคู่ต่อสู้ตัดบอลได้ในแดนเขาเนี่ย เขาจะพยายามโต้กลับใช่ไหมครับเราก็จะใช้ผู้เล่นของเราเนี่ย ประมาณ 4-5 คนไปรุมแย่งบอลคืนมาให้ได้ หรือว่า ถ้าเราไปบีบ pressing สูงแล้วโซนมันแตกจริงๆเนี่ยมันต้องมีมิดฟิลด์หรือว่า ผู้เล่นที่รองอยู่ข้างหลังสักคนที่หัวไวพอที่จะ สกัดบอลตัดบอลหรือว่าแย่งบอลกลับมาให้ได้ซึ่ง ความหัวไวเนี่ยมันคือคุณสมบัติสำคัญครับที่เฟรงกี้เดยองมี ถามว่าเนเวสทำได้ไหมก็คงจะทำได้ครับแต่ก็อย่างที่บอกคือไม่ใช่ทุกครั้งที่รูเบนเนเวส จะ เข้าบอลหรือว่าสกัดบอลได้ทันท่วงทีเพราะว่า อย่างที่หลายคนทราบกันนะครับหลายๆครั้งรูเบนเนเวสก็มีปัญหาในเรื่องของ ความคล่องตัวเหมือนกัน อีกครั้งที่บอกไปนะครับว่าสไตล์ฟุตบอล การเน้นครองบอล การดันขึ้นสูงการบีบ pressing ด้านบน ของเอริกเทนฮากเนี่ย เฟรงกี้เดยองเคยเล่นแล้วก็เข้าใจตรงนี้มาแล้วครับฉะนั้นถ้าพูดถึงเฉพาะในเรื่องของแท็กติกเนี่ยหรือว่าในเรื่องของเหตุผลการใช้งาน มันก็เป็นคำตอบแหละครับว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงยังมองเฟรงกี้เดยองเป็นตัวเลือกแรกเป็นเบอร์แรกแล้วก็ยังไม่ได้มองถึงคนอื่นถามว่าโอกาสที่ดึงรูเบนเนเวสมีไหมมีครับในตลาดซื้อขายอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็ไม่ใช่ว่ารูเบนเนเวสเป็นนักเตะที่ไม่ดีนะครับเขาก็ยังคงเป็นนักเตะที่วางบอลยาวได้ดีสามารถสร้างสรรค์เกมได้ดีแล้วก็เติมมายิงไกลได้ดีตามที่แฟนบอลหลายๆท่านชื่นชมครับแต่ว่าบางทีผมว่า นักฟุตบอลที่เล่นอาชีพหลายๆคนเนี่ย พวกเขามีความโดดเด่นในตัวเองนะครับ แต่ว่า มันอยู่ที่การใช้งาน มันอยู่ที่แท็กติกแล้วก็อยู่ที่ปรัชญาของโค้ชคนนั้นด้วยว่าโค้ชคนนั้นเขาต้องการใช้นักเตะแบบไหนแล้วก็ต้องการเล่นแท็กติกแบบใดครับ คอมเมนต์ ส่งมาได้ที่คลิป ใต้คลิปนะครับด้านล่างนะครับที่คลิปด้านล่างนี่แหละครับนะครับนะลองส่งมาพูดคุยกันได้ ทั้งหมดนี่คือผีจับยัด EP นี้นะครับ EP ที่57แล้วนะครับก็มาเจอกันใหม่ใน EP ที่58หรือว่า EP หน้าผมเข้าใจว่าหลายท่านต้องการรูเบนเนเวสนะครับแต่ว่าในมุมของคลิปนี้เราจะพยายามมาอธิบาย ในมุมของผมแล้วกันนะครับแทนโค้ชแล้วกันว่า ทำไมนะเขาถึงยังต้อง ยึดมั่นกับเฟรงกี้เดยองบางทีเราพยายามหาคำตอบแล้วบางทีมันอาจจะเป็นคำตอบของทุกท่านที่สงสัยกันก็ได้นะครับ ยังไงขอบคุณที่ติดตามนะครับและเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณ A Team House แบบบ้านตามฝันงบสร้างตามคุณ